สวัสดีคะ่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูปาก็มีพยัญชนะไทย44ตัวมาฝึกให้เด็กๆทุกคนได้ท่องและออกเสียงพร้อมๆกันนะคะกอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวด อ่านว่าขอคอควายอ่านว่าคอคอคนอ่านว่าคอคอละคังอ่านว่าคององงู อ่านว่างอจอจานอ่านว่าจอช่อชิงอ่านว่าฉอชอช้างอ่านว่าชอ ซซโซอ่านว่าซอชอกะเชออ่านว่าชอยอหญิงอ่านว่ายอดอชัดดาอ่านว่าดอตอมันตัก อ่านว่าตอทอฐานอ่านว่าถอทอมันโธอ่านว่าทอทอผู้เท่าอ่านว่าทอนอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอตตเต่าอ่านว่าตอถอถุงอ่านว่าถอทอทหารอ่านว่าทอทอทง อ่านว่าทอนอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอผอพึ่งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเพาอ่านว่าพอมอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอรอลิงอ่านว่ารอวอแหวนอ่านว่าวอ สอสาลาอ่านว่าสอสอฤสีอ่านว่าส,าสาอสอเสืออ่านว่าส,าส,าสอ,อาาสาหอหีบอ่านว่าหอรอจุลาอ่านว่ารอ ออ่างอ่านว่าอหอนกหู้อ่านว่าหอ,อ,าาอเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพออ่านได้หรือเปล่าคะ